สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iProspertyland วันนี้นะคะแอป Property ก็มีหัวข้อที่คนสนใจและสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับว่าเราจะเลือกซื้ออะไรดีระหว่างบ้านกับคอนโดนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ที่คนมีเงินก็อยากจะซื้อ แต่ไม่รู้จะเลือกอะไรดี ก็ทั้งบ้านและคอนโดเนี่ยเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ก็มองหาทำเลเป็นเป็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องหลักเลยคือเรื่องทำเล ที่ต้องติดรถไฟฟ้า ต้องอยู่ใกล้แหล่งชุมชนสำหรับหลากหลายเหตุผลนะคะ ที่เราจะใช้เลือกคอนโดสักห้องหนึ่งเนี่ย ซื้อด้วยเหตุผลที่ว่าซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าจะซื้อไว้ลงทุน อยากให้คิดในแง่ของการ ในแง่ของมุมมองของส่วนตัวของตัวเองก่อนว่า ตัวเองเนี่ยอยากจะซื้อไว้ลงทุน หรืออยากจะซื้อไว้อยู่เองนะคะสำหรับแอปเนี่ยลูกค้าก็ลูกค้าที่แอปหาหรือว่าลูกค้าที่มาหาคอนโดจากแอปเนี่ยแอปก็จะแนะนำก่อนว่าเออซื้อไว้อยู่เอง ลูกค้าสนใจซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าสนใจซื้อไว้ลงทุนมากกว่ากัน งบประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยากได้ใกล้รถไฟฟ้า หรืออยากได้ห้องใหญ่ๆ หรืออยากได้เป็นแบบ Facility อื่นๆ รอบๆ มากกว่า อันนี้ก็เป็นมุมมองอย่างหนึ่งนะคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขามีสเปคอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่แบบคิดอะไรไม่ออกเลย แล้วก็แต่มีเงินในกระเป๋า มีกำลังที่จะซื้อ มีเครดิตที่สามารถขอสินเชื่อได้ แล้วก็อยากจะหาสินทรัพย์ไว้ออมในส่วนของ passive income ในอนาคตเนี่ย แอปก็แนะนำว่าควรที่จะเลือกคอนโดไว้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ เพราะว่าคอนโดเนี่ย ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือ คอนโดเนี่ย มีเยอะแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ทุกทำเลเนี่ย Developer ก็จะ ออกคอนโดใหม่ลงคอนโดใหม่ทุกทุกทำเลนะคะ เราก็ต้องคอย คอยอัปเดตกระแสคอนโดด้วยตอนนี้ก็ ห้อง ห้องเยอะกว่าจำนวนคนที่ซื้อแล้วนะคะก็ ตรงเนี้ยคือจุดจุดเสียที่ ลูกค้าส่วนใหญ่มองว่าเป็นเป็น over over supply นะคะของ ของคอนโดเองเนี่ย ถามว่าหัวข้อวันนี้คือเลือกอะไรดีระหว่างคอนโดกับบ้านเนี่ย scope แรกเลยที่อยากให้มองก็คือ หนึ่งคือคุณมี ครอบครัวไหม อ่ะครอบครัวเลย มีครอบครัวใหญ่ไหมกี่คน อาศัย ครอบครัวที่จะพักอาศัย กี่คน นะคะถ้าหนึ่งคนเนี่ย หนึ่งคนหรือสองคนเนี่ย ยังไม่มีลูกเนี่ยแอปให้มองเป็นคอนโดจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ ของกินหาง่ายแล้วก็ facility ต่างๆเนี่ยคือครบเลย ไม่ว่าคุณจะงบเท่าไหร่อันนี้เราจะไม่พูดถึงงบนะคะเราจะพูดถึงแค่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่ กำลังเรียนจบกำลังจะเรียนจบมหาลัยปีสี่หางานทำเนี่ยก็อยากจะให้มองตรง การเลือกซื้อว่า อ่าถ้าทำงานได้เนี่ยอยากจะให้มองมุมมองว่าอยู่ อยู่กันเป็นครอบครัวหรืออยู่กันแค่หนึ่งหรือสองคนเนี่ย ควรที่จะเลือกเป็นคอนโด นะคะอันดับแรกแต่ถ้าอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกสามคนสามคนขึ้นไปเนี่ย ควรที่จะเลือกเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านดีกว่า ซึ่งความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความ ความที่แบบจะได้ในส่วนของที่ดินด้วย ในการอยู่อาศัย รั้วรั้วรอบขอบชิดนะคะ ก็ควรเลือกเป็นบ้านนะคะส่วนทาวน์เฮาส์ก็ก็อาจจะได้นะคะสำหรับ ใครที่แบบ งบประมาณไม่ถึงบ้านเดี่ยว ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและถ้าเลือกเป็นทาวน์เฮาส์ สำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคะก็ จากประสบการณ์ของ แอปนะคะที่เป็นเอเจนต์นะคะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ตอบได้เลยว่า จำนวนคน ขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะคะ เวลาเวลาเลือกอสังหานะคะสำหรับ คนวัยทำงานนะคะ ก็ อยากจะ แนะนำ ข้อแรกก็คือเรื่อง จำนวนคนนะคะ ถ้าเป็นโดยสรุปนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งหรือสองคนเนี่ยให้เลือกที่ คอนโดนะคะ ให้เลือกซื้อคอนโด ใกล้ที่ทำงานนะคะ เพื่อประหยัดเวลาประหยัดน้ำมัน ประหยัด ความเหนื่อยล้าจากการ เดินทางนะคะ รถติดนานๆเงี้ย คอนโดเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในตัวเลือกนะคะ ต่อมาก็คือ งบประมาณนะคะ งบประมาณ ที่ที่ควรมองไว้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคอนโดเนี่ย ก็มีหลายราคานะคะ คอนโดที่ราคาสูงกว่าราคาบ้านเดี่ยวก็มี อันเนี้ย ก็ แนะนำว่าถ้างบประมาณไม่ถึง ไม่ถึงที่จะซื้อบ้านเดี่ยว สำหรับคนวัยทำงานนะคะ แนะนำให้ซื้อคอนโดอยู่อยู่ก่อนนะคะ จะดีกว่านะคะ ถ้าเป็นครอบครัวอยู่กันสามคน แล้วงบประมาณไม่ถึงที่จะอยู่บ้านเดี่ยวก็ควรที่จะ มองเป็นคอนโดนะคะ เพื่อความ สบายใจของ กระเป๋า สตางค์ของ คนในครอบครัวนะคะ จะได้ไม่เกินตัวนะคะ ถ้า ซื้อ บ้านแต่ เงินไม่พอจ่าย ในอนาคตเนี่ย ยังไงคุณก็เสียบ้านอยู่ดีนะคะ แนะนำว่าควรที่จะ ซื้อคอนโดที่ราคา ที่เรารับไหวนะคะสำหรับคนวัยทำงานนะคะสำหรับนักศึกษาจบใหม่ ที่เพิ่งเริ่มมีงานทำนะคะ ถ้าคอนโดล้านถึงสองล้านเนี่ย ยังไงก็มีขายนะคะ แต่ถ้ามองเป็นบ้านเดี่ยวเลยเนี่ย คิดว่ายัง ยังไม่ควรที่จะ ซื้อตอนเริ่มงานเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลเสียกับเครดิตบูโรของเรานะคะ ถ้าเกิด อยู่วันหนึ่งเราไม่พร้อมที่จะจ่าย เพราะว่ามันเป็นหนี้ระยะยาว แล้วก็อาจจะเป็นหนี้เสียของเราได้นะคะ ก็ควรที่จะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อ นะคะ สายทำงานที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ ควรเลือกทำเลที่ ใกล้ที่ทำงานไว้หนึ่ง แล้วก็ ใกล้ที่ทำงาน ใกล้รถไฟฟ้านะคะ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะคะ เป็นตัวเลือกแรกๆนะคะ ในการเลือกคอนโด หรือถ้าครอบครัวนะคะที่หาซื้อบ้าน หาซื้อบ้านก็ ครอบครัวที่มีลูก อ่า ควรเลือกทำเลที่ใกล้ที่ทำงานเหมือนกัน ใกล้ที่ทำงาน ของพ่อกับแม่หรือระหว่างทางนะคะ กึ่งกลาง กลางทางระหว่างที่ทำงานกับใกล้โรงเรียนลูกนะคะ อ่า เพื่อความสะดวกของคนในครอบครัว แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องขาย คือซื้อ ซื้อแล้วอยู่ได้นานๆ ไม่ต้องแบบ ซื้อแป๊บหนึ่งแล้วก็ ขาย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ย้าย อย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะเป็นเรื่องแบบ เรื่องที่ทำให้เราปวดหัวในอนาคตนะคะ ทางที่ดีก็ เลือกซื้อใน ประเด็นที่บอกเลยดีกว่า ก็คือใกล้ที่ทำงาน ใกล้โรงเรียนลูก อันเนี้ยคือเป็นปัจจัยที่ สำคัญนะคะของการ เลือก คอนโด หรือบ้าน อันเนี้ยคือเรา เราจะไม่ได้ตัดสินใจให้ แต่ว่า เราแค่เป็น ที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ เวลาที่ คุณมีคำถามในเรื่องของการ ซื้อที่พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นคอนโด บ้าน ทาวน์เฮาส์นะคะ เราก็จะ มีความรู้ไว้ให้ สำหรับเพื่อนๆทุกคนตลอดนะคะ ถ้ายังไงมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แอปยินดี ตอบทุกคำถามเลย หรือว่าจะพูดคุยอะไรก็ได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าแอปก็จะมาบอกเคล็ดลับ ในการเลือกซื้อบ้าน เป็นความรู้สำหรับ คนวัยทำงานนะคะ นักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่งจะมีงานทำนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้คุณเลือกซื้อบ้านได้ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วพบกันนะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย